เอ่อน้องการ์ตูนน้องเอนนี่มา
สวัสดีครับป๋า
นั่งสิจ๊ะ
เอ่อให้ให้น้องได้นั่งด้วยนะคะ
ด้วยได้ได้ได้
ไปกีตาร์
อย่าเข้ามาใกล้กูมีผ้าได้อยู่
อ๋อไม่มีอะไรคะ
โดนกูได้โลน เอ๊ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ
เจนนี่ค่ะ
เจนนี่เจนนี่
เมื่อกี้บอกการ์ตูน
การ์ตูนคนนู้น
นี่ ถามจริงนะ เคยยัง
บ้าป่ามาถามอะไรอย่างนี้แล้วเป็นผู้หญิงป่าล้วงได้ไงเนี่ย
ทำไมไข่ใหญ่จังอะ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
แขนค่ะ
ตัวเมียเปล่า
ป่าเนี่ย
ไข่
ก็มีคนอย่างป่าเนี่ยหนูถึงแต่งตัวรอบคอบไง
ป่ารอบคอบ
ผมว่าป๋าสั่งอาหารดีกว่าไหม
อยากกินเอาเรียกบ่อยไหม
ไอ้พนักงานเสิร์ฟเฮ้ยมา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 
อยากกินอะไรที่ไม่อร่อยหมดเลยนะคะ อบรมดีครับ
ทำงานมายังไงนะไอ้หน้าตาดีหน้าเป็นนักร้องไม่น่าเป็นเด็กเลยเราอยากฟังเพลงลองลองเกริ่นสักท่อนที่เพลงอะไรนะ
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี ล้วงกันเลยเหรอวะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเนื้อเพลงนี้ด้วยเหรอ อะไรหมายความว่าไง
ขอโทษขอโทษเฮียสั่งเลยสั่งอาหารเลยสั่งอะไรสั่งอาหารเลยสั่งอาหารเลย
มือเป็นปลาหมึกเลย
ไม่เอาไม่เอา
เธอเธอล้วงเลยเหรอเกินไปป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ฮะเจนนี่
ผัวเมียกันใช่ไหม มันเป็นผัวเมียกันใช่ไหม
ไอ้แจ็คเนี่ยมันเป็นผัวเจนนี่ครับ
นั่นไงเห็นไหม
ขอโทษด้วยครับ
ป๋าไม่ต้อง
แต่ป๋าเจนนี่ไม่มีก็
อีจะแดกไส้กูตอนไหนเนี่ย
ป๋าคะ
เออ
ไม่มีผัวค่ะ
เออไม่ผัวบอกกูได้นมนะ
การ์ตูนทำไมทำอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ย
เฉลิมพล ใจเย็นๆได้ไหมผมกำลังทำงานอยู่เพื่อครอบครัวของเราแล้วบอกว่าคืนอย่างนึงอ่ะเฉลิมพล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับครับ กูต้องกูต้อง
อธิบายนิดนึง
มานั่งเขี่ยให้มึง
คือ
ครับป๋าครับ
ร้านมึงเนี่ยเป็นร้านที่เวียนหัวมาก
ไม่มีไม่มีอะไรครับ
กูงงถ้ามึงเอาลูกชายโหดๆมึงมานั่งกินแล้ว
ใจเย็นครับป๋าคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคู่นี้ผัวเมียกัน
อันนี้อันนี้เป็นผัวไอ้นี่ครับ
อันนี้เข้าใจเลย
โอเคเคลียร์
บอกคนที่โสด
อันนี้โสดป๋ามันไม่มีผัวครับแต่มันเป็นผัวไอ้นี่ครับ
ใช่ครับเอาจริงๆผมผมมีเมียนะผมมีเมียเขาเป็นเมียผม
อันนี้เป็นเมียครับแต่ไอ้เนี่ยเป็นผัวไอ้นี่ครับ ไอ้นี่เป็นผัวไอ้นี่ครับ
เจนนี่เธอรักเราไหมการ์ตูนนะต้องไปกับเรานะเฉลิมพล
สองอย่าง
ผมบอกคุณ
เล่นดีมากเล่นได้สองอย่างครับ
เธอจะกลับกับใครอ่ะเธอเที่ยวเองแล้วกัน
รอเลิกงานก่อนไม่ได้เหรอ
ถ้าฉันเลิกกับเธอไปนะ
คุยกับการ์ตูน
ฉันไปคอนเสิร์ตนะ การ์ตูนต้องไปกับฉันเฉลิมพล ผมก็ต้องดูหน้างานผมด้วย ว่าแขกจะเรียกผมไปหรือเปล่า
ป๋าป๋ามึงยังจะนั่งอยู่อีกเหรอ
กูกำลังเก็บตังค์กูจะซื้อกิจการทั้งหมดเพื่อไปนั่งอธิบายกับตัวเองเอาละถ้ากูอยู่ไม่ใช่ลูกคน
แล้วขับรถกลับหนองบัวลำพูด้วย
มองเหี้ยอะไรสัตว์
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี